รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่2 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ของนายกฤษณะ สายสมบัติ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม โรงเรียนบางละมุง 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง มุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ดำเนินการตามโรงเรียนวิถีพุทธ ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 253 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประเมินประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับการสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการโดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียน ผู้เกี่ยวข้อง พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ Active Learning ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนาตนเอง เพื่อนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในและภายนอก มีการ PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา บริหารสถานศึกษา โดยยึดคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดทำนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งความสุข องค์กรคุณภาพ โดยใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา โพธิ์ทองสองสุขโมเดล ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย บริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมงานกิจกรรมต่างๆของชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมประชุมกลุ่มโรงเรียน กลุ่มอำเภอบางละมุง ประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อรับทราบนโยบายต่างๆ เพื่อนำมาวางแผนในการพัฒนาสถานศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้บริหารสถานศึกษา สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น โดยจัดทำแผนพัฒนาตนเอง นำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ของชุมชน ที่มีศักยภาพในทุกๆด้าน โดยการมุ่งเน้นพัฒนาการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ที่เกิดจากการร่วมคิด ร่วมทำ มีการอบรมทางไกลผ่านโปรแกรมซูม จัดทำนวัตกรรมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ศึกษาในระดับปริญญาเอก สาขาพุทธบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดทำผลงานด้านต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์และเผยแผ่ผลงานผ่านทางออนไลน์ เพจ และเว็บไซต์ของโรงเรียน ข่าวประชาสัมพันธ์ ตอนที่2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งความสุข โดยใช้รูปแบบโพธิ์ทองสองสุขโมเดล เพื่อส่งเสริมการทำงานอย่างมีความสุข ส่งเสริมประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในการบริหารสถานศึกษา มีกระบวนการดังนี้
กระบวนการ Process โพธิ์ทองสองสุขโมเดล P Participation ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไข H High Performance Organization พัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ O Operation ก้าวหน้าอย่างเป็นระบบ T Teamwork มุ่งมั่นในการทำงานเป็นทีม O Outstanding สร้างความสำเร็จอย่างมีคุณภาพ N Network สร้างเครือข่ายการจัดการศึกษา G Good Government ยึดหลักธรรมาภิบาล 2. Be healthy and happy สุขกายสุขใจ S Strategy กลยุทธ์การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ U Unity เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน K Knowledge พัฒนาความรู้คู่คุณธรรมอย่างยั่งยืน ผลผลิต Output Student ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มีศักยภาพ มีทักษะชีวิต Administrator ผู้บริหาร บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ยึดหลักคุณธรรม Teacher ครูมีคุณธรรมเป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำในการจัดการเรียนรู้ School องค์กรแห่งการเรียนรู้ ทุกพื้นที่ต้องมีคุณธรรม จากการบริหารสถานศึกษาตามรูปแบบโพธิ์ทองสองสุขโมเดล ทำให้เกิดผลลัพธ์ดังนี้ 1. ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มีศักยภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีทักษะชีวิต 2. ผู้บริหารสถานศึกษามีคุณธรรม บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ 3. ครูมีคุณธรรมเป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำในการจัดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และองค์กรแห่งความสุข ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ 1. โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 2. โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 3. สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร 4. การทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติ วิชาวิทยาศาสตร์และวิชาภาษาไทย 5. การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ค่าเฉลี่ยร้อยละ รวมความสามารถทั้งสองด้าน 1. ด้านคณิตศาสตร์ 2. ด้านภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ จากผลการประเมินความพึงพอใจจากทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในระดับดีเยี่ยม